สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking กลับมาในช่วงนี้ยังสนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
มีหลายเรื่องราวเลยให้ติดตามกัน
ถูกต้องค่ะเมื่อสักครู่นี้เบรกที่แล้วนี่โอ้โหร็อกโยกกันมันมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงส่งไลน์มาพูดคุยกันได้รวมไปถึงเนี่ยเมื่อสักครู่นี้น้องลูกหวายมาชมน้องได้นะว่าฝีมือน้องเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะคะ
ร็อกเกอร์โอ้โห เบรกนี้ ครับ ครับ อ่า ครับ
พ่อยกแม่ยกรวมไปถึงชาวบ้านเนี่ยแห่กันไปดูลิเกคณะนี้เขาบอกว่าลิเกคณะนี้มีชื่อว่ารวมดาวสาวประเภทสอง
โอ้โห โอ้โหจากเมื่อสักครู่นี้ร็อกเกอร์
เออ ใช่
มา
ลิเก
เบรกนี้มาลิเกเลยนะ
อ่ะไปพื้นบ้านพื้นเมืองกันบ้างนะคะ
<chuckles> ครับ
สนุกมันไม่แพ้กับลิเกคณะอื่นๆแน่นอนนี่ให้ดูกันก่อนลีลาอ่อนช้อยไหม
อา สวยงาม
สวยงามไหม
อืม
นี่แหละค่ะท่วงท่าการร่ายรำที่อ่อนช้อยของคณะลิเกสอรวมศิลป์ลูกบ้านแพนหรือคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสองค่ะ
ครับ
สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลราชสถิตอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างมากเลยซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายในงานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันของคุณย่าสงัดคำพาอายุเจ็ดสิบหกปีที่ทางคณะเจ้าภาพเนี่ยได้มีการจ้างลิเกคณะนี้มาทำการแสดงขึ้นค่ะหัวหน้าคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสองเขาบอกว่าเปิดการแสดงลิเกแบบนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้วโดยผู้แสดงทั้งหมดเป็นผู้ชายล้วนนะคะที่เราเห็นว่ารำอ่อนช้อยสวยงามเมื่อสักครู่นี้เป็นผู้ชายล้วนเลย
ครับ โอ้โฮ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังกันดูค่ะ
คือแรงบันดาลใจคือว่า เราแสดงลิเกได้ทุกอย่าง แล้วก็ ละโขนละครอะไรเงี้ยเราก็แสดงได้ทีนี้พอ มาอยู่วัดหนึ่งเราก็รวมตัวกันไปแสดงลิเกสาวประเภทสองคือลิเกชายล้วน ก็คือพอแสดงแล้วก็มีคน ชมชอบว่าเออเล่นสนุกดีนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องยึดเป็นศิลปะเอาไว้ด้วย แล้วก็พอไปแสดงแล้วก็คนก็ชอบ ก็ลิเป็นลิเกสาวประเภทสองชื่อคณะสอสำรวมศิลป์ลูกบ้านเพนเป็นลิเกสาวประเภทสอง ที่ใช้ผู้ชายทำการแสดงล้วนๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเรารับ การแสดงทั่วประเทศ ไม่ว่าใกล้ไกล
เห็นไหมต้องบอกเลยว่าเนี่ยคือชายล้วนนะคะที่แสดงอยู่นี่ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็คือชายล้วนทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่แพ้ลิเกคณะอื่นๆที่เป็นผู้หญิงด้วยเลยโดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะก็มีบรรดาพ่อยกแม่ยกเดินทางไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะการแสดงลิเกต้องบอกว่าถือว่าเป็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของไทยทั้งยังช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้มีโอกาสชื่นชมมรดกภูมิปัญญาของคนไทยด้วย
ครับ
เขาบอกว่าสาวประเภทสองเนี่ยเป็นเพศที่คอยสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนเนี่ยดิฉันว่าเป็นเรื่องจริงนะคือดิฉันก็มีเพื่อนเป็นสาวประเภทสองเยอะแล้วทุกคนเนี่ยเขาสนุกสนานกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าชื่นใจแล้วก็ชื่นชมมากนะคะเพราะว่าการแสดงลิเกก็ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยอย่างหนึ่งที่เราต้องอนุรักษ์สืบทอดกันไว้เออ
ครับ ใช่ ครับ เอาละมาดูเรื่องราวของผู้หญิงแท้ๆกันหน่อย
ค่ะ
เขาบอกผู้หญิงแท้ๆก็เก่งไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับ
ใช่ นี่เห็นไหมน้องลูกหวายเนี่ยเก่งมากนะ
สาวคนนี้ที่จะพาไปเนี่ยนะครับไม่ได้เล่นกีตาร์แบบน้องลูกหวายแต่ว่าเขามีความสามารถในการปีนต้นมะพร้าว
โอ้ ค่ะ ฮะ
เขาบอกว่าตีปีนต้นมะพร้าวนี่แหละขึ้นไป เก็บมะพร้าวแล้วก็ไปเอามาทำเป็นน้ำตาลปี๊บขาย
น้ำตาลเหรอ
ที่ขึ้นไปเนี่ยไปเก็บเป็นดอกมะพร้าวนะ
อ๋อ โอ้โห
เออนี่ดูความสามารถของเธอนะครับ
สูงนะเนี่ยคุณ
เออ นางสาวปาวินา มณีฉาย อายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ เป็นชาวตำบลวัดประดู่
ค่ะ
อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี กำลังปีนต้นมะพร้าวอย่างคล่องแคล่วครับ เพื่อตัดดอกมะพร้าว เอามาทำน้ำตาลปี๊บขายครับ เธอบอกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีแล้วนะ
อื
โอ้โห
ม
เขาบอกว่าทำมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วล่ะแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งนางสาวปวีณาครับเล่าว่าครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องเป็นผู้หญิงทั้งหมด ห้า คนครับ เธอนั้นเป็นลูกสาวคนที่สองนะครับที่ต้องช่วยคุณพ่อเนี่ยขึ้นต้นมะพร้าวร่วมกับพี่สาวคนโต แต่ต่อมาครับพี่สาวนะตกต้นมะพร้าวกลายเป็นอัมพฤกษ์ประกอบกับคุณพ่อนะมีอายุมากขึ้นนะครับปีนต้นมะพร้าวไม่ไหวแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็ทำให้เธอนั้น ต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูครอบครัว โดยต้องปีนขึ้นต้นมะพร้าวกว่าหนึ่งร้อยต้น
ค่ะ
วันละสองรอบนะครับ คือเช้าและบ่าย ซึ่งก็จะมีแม่และน้องสาวเนี่ยเป็นคนเคี่ยวน้ำตาลและบรรจุใส่ถุงขายนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยทำแบบนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เราทำตั้งแต่เด็กแล้วอีกอย่างเราคิดว่ามันเป็นอาชีพของพ่อ เพราะเราโตมาก็อาชีพนี้เลยพ่อขึ้นมาก็เลี้ยงพวกเรามาแบบนี้เราก็คิดว่าอาชีพนี้มันเหนื่อยก็จริงบางทีก็มีมีการไอท้อแท้เหมือนกันนะเราคิดว่าเออ การที่เราไปทำงานข้างนอกบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รายได้อะไรแบบนี้ ที่มาเลี้ยงในครอบครัวแต่ว่าเราได้ทำงานตรงนี้แล้ว มันได้ทุกวันอะถ้าเราขยันนะนะ ถ้าเราขยันเราก็ได้เงินทุกวัน ก็ถ้าหนูไม่มีครอบครัวหนูก็คงจะทำแบบนี้เลี้ยงครอบครัวไปเรื่อยๆอะค่ะ
น้องใบตองเมื่อสักครู่มีคนไลน์มาพูดคุยสอบถามว่าให้คุณชนะไปเล่นลิเกใช่ไหม
ค่ะ เล่นลิเก ใช
เอาเป็นว่าให้ผมมาปีนต้นมะพร้าวแบบนี้ดีกว่า
่ เออน่าจะ work กว่า
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
อ้าวสำหรับวิธีการทำ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ก็คือต้องเคี่ยวน้ำตาลสดจนงวดได้ที่นะครับ จากนั้นใช้เหล็กกระแทกเพื่อระบายความร้อนก่อนเทใส่ปี๊บเพื่อบรรจุใส่ถุงนะครับ ก็เก็บเอาไว้ส่งขายต่อไปแต่ละวันนะครับสามารถผลิตน้ำตาลได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม ขายในราคากิโลกรัมละ สามสิบเจ็ด บาทครับ
อืม ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ใช้การฝึกฝนนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครอยากปีนต้นมะพร้าวก็ปีนได้ขณะที่สมุยเขายังใช้ลิงปีนเลย
<chuckles> ไม่ใช่ปีนง่ายๆถูกต้องครับ
แล้วนี่เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะโห
แต่ก็ถือว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดี
ใช่แต่ดิฉันอยากเห็นคุณเล่นลิเกขอสักท่อนหนึ่งได้ไหม
<chuckles> เอาไว้เดี๋ยวไปฝึกก่อน อย่าเพิ่งรีบดูตอนนี้
ฝึกเลยเนี่ยฝึกเลย
<chuckles> อย่างที่บอกถ้าจะให้เล่นลิเกผมว่าให้ผมไปปีนต้นมะพร้าวดีกว่า
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าสุดยอดมากๆเลยผู้หญิงปีนต้นมะพร้าวได้เออสุดยอดจริงๆเอาล่ะคุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ตอนนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย
<chuckles> ครับ ใช่ โอ้โฮตอนนี้แห่แหนเลี้ยงกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม เพียบเลยอ่ะนั่นก็คือการเลี้ยงกุ้งเครฟิชนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหรายได้จากการเลี้ยงกุ้งเครฟิชเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่ามีนักธุรกิจชาวนครปฐมคนหนึ่งเขาขอซื้อกุ้งเครฟิชที่เป็นสายพันธุ์พิเศษเขาบอกมีลวดลายสวยงามในราคาตัวละหนึ่งล้านบาท
เออ ถูกต้อง ครับ อา หนึ่งล้าน บาท
เออหนึ่งล้านบาท
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าไม่ได้ขายให้ง่ายๆในราคานี้นะคะเพราะว่ามีการแบบว่าตื้อ
ครับ เอาล่ะ
จนพ่อค้าเนี่ยใจอ่อนเลยทีเดียว
เชื่อว่าคุณผู้ชมสงสัยแล้วเจ้ากุ้งตัวนี้มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไปดูภาพกันครับ
อืม เป็นยังไง ค่ะ
เจ้ากุ้งเครฟิชสีสันสวยงามตัวนี้แหละค่ะ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านบาท หรือจะเรียกว่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้ กุ้งตัวนี้ชื่อเจ้าขุนช้าง อายุราว หก เดือนเศษ เจ้าของฟาร์มเล่าว่าได้เลี้ยงกุ้งสวยงามเป็นงานอดิเรกมา แปด ปีแล้ว และเคยเลี้ยงส่งออกต่างประเทศ ส่วนการเพาะเลี้ยงเจ้าขุนช้างกว่าจะได้ลวดลายสีสันแปลกตาแบบนี้ ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวค่ะ
แต่เมื่อก่อนมันเป็นโกสแบบสีเต็มๆใช่ไหมพอเพาะไปเพาะมาบีดไปเองบีดไปบีดมาแล้วมีลายแปลกออกมาเรื่อยๆเป็นลายที่แบบ หนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านอะที่ไม่เหมือนใครออกมาในแต่ละตัวของมันนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมาได้เป็นช้าง ถ้าทำมาหลายปีมากครับ
ส่วนหนุ่มนักธุรกิจชาวอำเภอกำแพงแสนบอกถึงสาเหตุที่ยอมทุ่มเงินเป็นล้าน ซื้อพ่อพันธุ์กุ้งเครฟิชตัวนี้มาว่า เป็นเพราะความชอบส่วนตัว โดยเฉพาะสีและลายของเจ้าขุนช้าง ที่เห็นแล้วรู้สึกถูกใจมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มบ่อยๆ จึงลองเสนอขายราคาขอซื้อไปเรื่อยๆตั้งแต่หลักแสน แต่เจ้าของฟาร์มไม่ยอมขาย กระทั่งล่าสุดเสนอราคาสูงถึง หนึ่งล้านบาทจึงตกลงซื้อขายกันค่ะ
เพราะว่ามันผมชอบผมชอบกุ้งตัวเนี้ยมานานแล้วครับผมก็ เที่ยวไปเที่ยวมาที่บ้านโต้บ่อยครับแล้วก็ ชอบตรงที่สีการวางสี ทุกอย่างเลยครับในตัวตัวเนี้ย ชอบชอบมานานแล้วก็เลยตัดสินใจว่า ขอขอน้องเลยครับก็เลยมาจะมาบ่อยนะครับมามาแค่นมาขอซื้อเลยครับใจแข็งอยู่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับได้
แต่หลังจากนั้นเพียงแค่วันเดียวก็เกิดกระแสข่าวในทางลบว่าการซื้อขายครั้งนี้มีการจัดฉากและไม่ได้มีการซื้อขายกันจริง ทำให้หนุ่มนักธุรกิจรายนี้ต้องออกมายืนยันว่าการลงทุน หนึ่งล้านบาทของเขาตั้งใจจะต่อยอดทางธุรกิจ เพราะนอกจากจะได้เจ้าขุนช้างมาแล้ว ยังได้แม่พันธุ์กุ้งเครฟิชชื่อสีดาแถมมาพร้อมกับลูกกุ้งอีก สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะเพียงแค่ลูกกุ้งก็สามารถนำไปขายต่อได้ในราคาตัวละ สองพัน บาท
จริงๆแล้วถามว่าคุ้มไหม ถ้าซื้อหนึ่งตัวหนึ่งล้านไม่คุ้มนะครับ แต่มันมี option แถมตัวเมียให้ และมีลูกมีลูกที่ติดมากับตัวเมียอีก มันนับนับดูแล้วก็เกือบสี่ร้อยตัวนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มอะครับ เพราะมัน ถ้าผมขายลูกชุดนี้หมดยังยังอย่างน้อยๆผมยังเอาตัวผู้ที่ผมยังเหลืออยู่กับกับกับแม่ครับ เอามาทำได้อีก บวกกับตัวผู้ที่สามารถจะไปผสมกับแม่พันธุ์ในบ้านผม ซึ่งเป็นการต่อยอดของผมได้ได้อีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ว่ายังไงก็ก็คุ้มคุ้มมากครับ
เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากุ้งเครฟิชกันหน่อยนะคะ กุ้งเครฟิชหรือเจ้าล็อบสเตอร์น้ำจืด มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือและออสเตรเลีย สามารถเลี้ยงได้ทั้งเพื่อบริโภคและเพื่อความสวยงาม ซึ่งปัจจุบันกุ้งเครฟิชเริ่มรู้จักกันอย่างแพร่หลาย ตลาดเริ่มมีความต้องการ และในหลายพื้นที่ประเทศไทยยังส่งเสริมให้เลี้ยงในนาข้าว เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับชาวนาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมากเลยตอนนี้เพราะว่าเป็นอาชีพเสริมเขาบอกว่ามันเลี้ยงง่ายด้วยและราคาก็ดีด้วยนะคะใครที่สนใจเนี่ยสามารถลองหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งพันธุ์นี้ดูได้
ใช่ครับ อืม แหม่เห็นแล้วก็น่าอิจฉานะ
ใช่
กุ้งตัวละล้านคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าพอๆกับไปซื้อรถคันหนึ่ง
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ใช่แต่เขาบอกว่ามันคุ้มมากไง
ทางช่ายอย่างที่บอกเขาซื้อมาแล้วมันไม่ได้แค่ได้แค่ตัวนั้นตัวเดียว
ได้แม่พันธุ์มาหนึ่งตัว
แม่พันธุ์มาแล้วก็ลูกพันธุ์มาอีก
ลูก สามร้อยตัว
อา
คิดง่ายๆเลยลูกสามร้อยตัวถ้าขายตัวละ สองพัน อ่ะ
ครับ
เออ
มันก็ยังพอจะกลับมาได้อยู่
แล้วถ้าแม่พันธุ์ได้ลูกอีกอ่ะมันนั่นแหละ
<chuckles> ใช่ไหม
เออก็คุ้มค่าแหละสำหรับการลงทุนนะคะ
เอาล่ะ ไปลองดูกันใครที่ชื่นชอบนะครับ
ใช่
ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรื่องราวของของกินเพียบเลยครับ
ค่ะ อืม